ถ้ารู้ 5 ข้อนี้ตั้งแต่เริ่มเทรดคงกำไรไปนานแล้ว วันนี้ผมจะหยิบเอาบทความนะครับจากสุดยอดนักเทรดระดับโลกท่านหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาในตลาดสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยน่าจะเคยอ่านหนังสือของเขา หรือเคยศึกษาผลงานของเขานะครับ บุคคลคนนี้นะครับเป็นบุคคลที่ขึ้นชื่อเรื่องการเทรดในแนวทางโมเมนตัมสามารถที่จะทำผลตอบแทนระดับ 30,000%ได้ภายใน 5 ปี ชื่อของเขาคนนั้นนะครับคือคุณมาร์ค มิเนวินีนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับน่าจะเคยอ่านผลงานของคุณมาร์คนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่มีชื่อว่า Trade Like a Stock Wizard นะครับหรือว่า Think and Trade Like a Champion รวมไปถึงเล่มล่าสุดเลยที่เพิ่งมีแปลไทยนะครับนั่นก็คือ Mindset Secret of Winning นั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมได้หยิบเอาคำสอนที่คุณมาร์กนะครับบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาตกผลึกนะครับจากการที่เขาอยู่ในแวดวงการเทรดหรืออยู่ในเส้นทางของการลงทุนนะครับมายาวนานนะครับผมโดย 5 ข้อนี้นะครับผมเชื่อว่าสำหรับใครที่เป็นเทรดเดอร์หรือเป็นมือใหม่นะครับควรที่จะฟังและนำไปปฏิบัติตามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับข้อที่ 1 อย่าขาดทุนหนัก ปัญหาของเทรดเดอร์นะครับที่เข้ามาในตลาดแล้วสุดท้ายเนี่ยจะต้องยอมแพ้กับตลาด หรือจะต้องหมดเนื้อหมดตัวไปเนี่ยปัญหาแรกๆเลยนั่นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยขาดทุนหนักนะครับซึ่งต้นเหตุของปัญหานี้เนี่ยมันมาจากเรื่องของการที่พวกเขาเนี่ยไม่รู้จักการจำกัดความเสี่ยง หรือว่าการ stop loss นั่นเอง การ stop loss นะครับหรือพูดง่ายๆว่าการตัดขาดทุนเนี่ยเป็น key สำคัญเลยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในตลาดได้นาน หรือสามารถที่จะยังคงเล่นเกมนี้ได้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะความเป็นจริงในการเทรดเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้กลยุทธ์อะไรก็ตามมันไม่มีกลยุทธ์ไหนนะครับที่คุณสามารถที่จะชนะได้ 100% นะครับดังนั้น key สำคัญนะครับในการที่คุณจะอยู่ในตลาดให้ได้เนี่ยนั่นก็คือการที่คุณเนี่ยรู้จักที่จะตัดขาดทุนให้ได้นั่นเองนะครับการตัดขาดทุนเนี่ยถ้าหากว่าแบ่งย่อยออกมาเราสามารถที่จะเจาะรายละเอียดลงไปได้อีกหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดขาดทุนโดยใช้เรื่องของการกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าหากว่าหุ้นลงไปกี่เปอร์เซ็นต์เราจะยอมตัดขาดทุนหรือการกำหนดเป็นจำนวนเงินเช่นว่าถ้าสมมติว่าคุณมีเงินทุนอยู่ 100,000 บาทถ้าหากว่าคุณขาดทุน 10,000 บาทคุณจะยอมตัดขาดทุนหรือรวมไปถึงการตัดขาดทุนที่อาจจะมีความซับซ้อนขึ้นมาเช่นการตัดขาดทุนด้วยเวลาหรือการตัดขาดทุนแบบเป็นองค์รวมของ portfolio นะครับผมโดยเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำวิธีง่ายๆเลยนะครับให้กับเพื่อนๆนักลงทุนว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการตัดขาดทุนจากกราฟเทคนิคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการหลุดแนวรับอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็น basic เบื้องต้นนะครับที่ถ้าหากใครที่เป็นเทรดเดอร์หรือเป็นคนที่ใช้เทคนิคเนี่ยควรที่จะระลึกไว้เสมอนะครับว่าการกำหนดจุดตัดขาดทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องทำทุกครั้งในการซื้อหุ้นนั่นเองนะครับข้อ 2 ไม่ถัวเฉลี่ยขาลง ต่อเนื่องมาจากข้อที่1นะครับเวลาที่นักลงทุนมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต้องหมดเนื้อหมดตัวไปเนี่ยเพราะเขาไม่ตัดขาดทุนพอเขาไม่ตัดขาดทุนเนี่ยสิ่งที่เขาเลือกที่จะทำนะครับนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยเลือกที่จะถัวเฉลี่ยเข้าไปเพื่อให้ต้นทุนของเขาเนี่ยมันดูเหมือนกับว่ามันมีต้นทุนที่ต่ำลงมาแต่แท้จริงแล้วนะครับการที่คุณใช้วิธีนี้นะครับมันคือการที่คุณกำลังนำเงินเข้าไปเพิ่มในหุ้นที่เป็นผู้แพ้นะครับผม คีย์สำคัญเลยนะครับของการจะเป็นผู้ชนะในตลาดหุ้นได้คือการที่คุณเนี่ยนำเงินเข้าไปใส่ในหุ้นที่เป็นผู้ชนะนะครับหมายความว่าถ้าหากว่าคุณเลือกหุ้นได้ถูกตัวแล้วหุ้นมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเนี่ยคุณควรที่จะนำเงินไปซื้อหุ้นแบบนั้นเพิ่มนะครับผมไม่ใช่การที่คุณเนี่ยนำเงินไปซื้อถัวเฉลี่ยในหุ้นที่กำลังลงอยู่มันจะไม่ต่างอะไรจากการที่คุณเนี่ยกำลังพยายามที่จะรับมีดที่กำลังหล่นลงมาจากฟ้านะครับผมซึ่งผลลัพธ์ของการทำแบบนั้นนะครับมันอาจจะมีครั้งที่คุณเนี่ยรอดตายมาได้หรือพูดง่ายๆว่าการที่คุณเนี่ยเลือกถัวเฉลี่ยขาลงไปแล้วหุ้นเนี่ยสุดท้ายมันสามารถที่จะกลับมาได้แต่เชื่อเถอะครับว่ามันจะมีครั้งที่คุณเนี่ยถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยหุ้นมันไม่สามารถที่จะกลับขึ้นมาอีกเลยหรือมีหนำซ้ำเนี่ยหุ้นตัวนั้นเนี่ยลงไปจากหลัก10บาทลงไป5บาทลงไป3บาทจนลงไปหลักสตางค์ในตลาดหุ้นไทยก็มีให้เห็นอยู่นะครับผมไม่ใช่ไม่มีดังนั้นนะครับถ้าหากว่าใครที่มีนิสัยชอบถัวเฉลี่ยขาลงเนี่ยผมขอให้คุณเนี่ยรีบเปลี่ยน mindset ด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วก็วันใดวันหนึ่งที่คุณไม่ได้โชคดีเนี่ยคุณอาจจะต้องหมดเนื้อหมดตัวหรืออาจจะต้องขาดทุนหนักจากหุ้นตัวนั้นก็เป็นได้นะครับ ข้อ 3 ไม่ไล่หุ้นที่ขึ้นมาเลยจุดซื้อ ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่นักลงทุนมือใหม่มักจะพลาดนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่นักลงทุนมือใหม่เข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยเวลาที่พวกเขาเห็นกราฟมันสวยๆเห็นกราฟมันเขียวๆหรือยิ่งถ้าเกิดว่ามีข่าวที่ประโคมเข้ามาว่าหุ้นตัวนั้นตัวนี้เนี่ยกำลังจะไปที่เท่านั้นเท่านี้มีสตอรี่ดีๆที่เข้ามาผลักดันให้หุ้นตัวนั้นเนี่ยน่าจะไปอีกไกลเลยนะครับรูปแบบนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่มือใหม่เนี่ยมักจะผิดพลาดนั่นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยเห็นหุ้นที่ขึ้นมามากๆแล้วอดใจไม่ไหวสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่จุดซื้อที่ดีแต่มันกลับกลายเป็นจุดที่ควรจะขายทำกำไรแล้วนั่นเองสุดท้ายนะครับกลายเป็นว่าเราเนี่ยก็ไปรับของต่อจากเจ้ามือไปรับของต่อจากรายใหญ่หรือรับของต่อจากนักลงทุนที่มีต้นทุนนะครับตั้งแต่ด้านล่างแล้วก็ขึ้นมาขายด้านบนนั่นเองสิ่งที่คุณจะต้องท่องไว้เลยนะครับว่าคุณจะต้องมีระบบเทรดที่ชัดเจนมีจุดซื้อที่ได้เปรียบนะครับผมไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อหุ้นมั่วๆตามใจแล้วก็คิดว่ามันจะขึ้นไปต่ออีก 10% 20% 50% รับรองเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ต้องไปจั่วดอยด้านบนนะครับหรือพูดง่ายๆว่ากลายเป็นคนสุดท้ายที่ต้องจ่ายเงินให้กับเกมเกมนี้นั่นเอง ข้อ 4 ไม่ปล่อยให้กำไรกลายเป็นขาดทุน คุณรู้ไหมครับว่าปัญหาของเทรดเดอร์มือใหม่ส่วนใหญ่ที่ปรึกษาผมเข้ามานะครับผมไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยหาจุดซื้อไม่ได้นะครับแต่ปัญหาของเขาเนี่ยคือพวกเขาไม่รู้ว่าจะขายตรงไหนมันทำให้สุดท้ายแล้วนะครับต่อให้พวกเขาเนี่ยซื้อหุ้นได้ในราคาที่ดีแล้วแต่พอหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องขายตรงไหนเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าขายแล้วเนี่ยเกิดหุ้นมันขึ้นต่อไปเนี่ยเขาก็จะต้องรู้สึกตกรถแล้วถ้าเกิดว่าหุ้นมันขึ้นไปต่อเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปหาจุดซื้อใหม่ยังไงดีกลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเขาต้องปล่อยให้ position นั้นนะครับที่เขาเคยเห็นกำไรละ 10% 20% ก็ดีละสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นลงมาจนถึงจุดที่เขาจะต้องตัดขาดทุนนะครับ key สำคัญของข้อนี้เนี่ยนั่นก็คือการที่คุณจำเป็นที่จะต้องมีจุดที่ล็อกกำไรให้แน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการล็อกกำไรแบบที่คุณกำหนดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าหุ้นตัวนี้ถ้าขึ้นไปถึง 20% คุณจะตัดสินใจขายหมดเลยหรือถ้าหากว่าหุ้นตัวนี้นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคุณจะทำการยก trailing stop ของคุณขึ้นมาเพื่อทำการขายออกมาถ้าหากว่าหุ้นตัวนั้นนะครับมีการหลุดแนวโน้มมีการหลุดเส้นค่าเฉลี่ยหรือมีการหลุดแนวรับสำคัญนะครับไม่ว่าคุณจะใช้วิธีใดก็ตามนะครับสิ่งสำคัญเลยคุณจะต้องมีจุดทำกำไรในการซื้อหุ้นของคุณให้แน่นอนไม่อย่างนั้นแล้วก็กำไรที่คุณได้มาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าคุณเห็นแต่กำไรทิพย์นะครับหรือกำไรที่เป็น unrealized ในพอร์ตไม่เคยได้ realize ออกมาแบบเป็นเงินจริงๆเลยนั่นเองนะครับผมขอให้ระลึกไว้เสมอนะครับว่าทุกครั้งที่คุณซื้อหุ้นคุณจำเป็นที่จะต้องกำหนดจุดขายให้เรียบร้อยตั้งแต่ตอนแรกนะครับและข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือมองหาความได้เปรียบอยู่เสมอคำว่าความได้เปรียบนะครับหรือสิ่งที่เราเรียกกันว่า edge นะครับในตลาดหุ้นนั่นคือการที่คุณรู้ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อหุ้นตรงนี้หรือถ้าหากว่าคุณใช้หน้าเทรดนี้นะครับกับหุ้นตัวนี้ในเวลานี้คุณมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแพ้นะครับผมซึ่งประเด็นสำคัญของหัวข้อนี้มันอยู่ที่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่คุณเนี่ยมีการเก็บค่าสถิติของการที่คุณใช้หน้าเทรดนั้นๆเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าเช่นคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่ชอบเทรดแบบ breakout มากๆเลยสิ่งที่คุณควรจะต้องทำนะครับคือการที่คุณเนี่ยกลับไป backtest ย้อนหลังดูว่าถ้าหากว่าคุณซื้อหุ้นแบบ breakout เนี่ยจุดไหนเวลาไหนหรือช่วงเวลาที่ตลาดเนี่ยเป็นแบบไหนหน้าเทรด breakout ของคุณจะสามารถที่จะทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดในขณะเดียวกันคุณก็ควรที่จะรู้ว่าหน้าเทรด breakout ของคุณเนี่ยมันจะทำผลตอบแทนได้ไม่ดีในช่วงไหนเพื่อที่ว่าคุณจะได้หลีกเลี่ยงช่วงเวลานั้นนั่นเองก่อนที่คุณจะซื้อหุ้นนะครับผมขอให้คุณเนี่ยถามตัวเองให้ดีก่อนว่าไม้นี้นะครับที่คุณกำลังจะนำเงินเข้าไปเดิมพันในตลาดหุ้นเนี่ยคุณมีความได้เปรียบอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับผมถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรแล้วผมจะมา นำเสนอคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ